คงจะช้า เอาอย่างนี้ดีกว่าใช้วิธีเมาคลีลูกหมาป่า จับมันโยนเข้าไปในโรงเรียนเลย <laughs> ใช่ไหม ก็พาผมเข้าไปให้ผม ใช้สิทธิพิเศษน่ะ ไปอยู่โรงเรียน ที่ดังที่สุดของโรงเรียนมัธยมฮะ มัธยมหนึ่ง ไปเรียนที่นั่นก็ เข้าไปก็งงไปไกลแต่ก็พูดอะไรก็บ้างก็ไม่รู้ แต่นี้ที่นั่นเขาก็ไม่ได้นะอาจารย์ก็ดีฉันดีแล้วก็ อาจารย์ก็เวลาสอนก็มักจะให้ลุกขึ้นอ่านนะ อ่านภาษาจีนบ้างแล้วก็อ่านตะกูตะกาง ใครหัวเราะก็ไม่ได้ อาจารย์ดุไม่ใช่ไปหัดอย่าไปหัวเราะเขาไม่ได้ เขามาเรียนภาษาเราต้องรู้สึกเป็นเกียรติดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาเนี่ยแล้วเขาก็ปล่อยเราคลุกอยู่กันนะ จะเป็นนักเรียนอภิสิทธิ์ไปหน่อย นะฮะก็เลย ได้ภาษาจีนตอนนั้นรู้สึกจะได้เร็วหน่อยก็ปีที่หนึ่งแต่ นักเรียนคนที่อภิสิทธิ์ขนาดไม่ต้องสอบก็ได้เลื่อนขึ้น เป็นม.2 ม.3 ไปเรื่อยๆ ไม่มีการตกนะ จึงจบมาได้ดีก็เพราะไม่มีการตก นะก็ไปตั้งแต่2 ปีที่2อะไรเนี่ย2เราก็เริ่มคล่องขึ้นก็เริ่มรู้กันแล้วพระสงฆ์ ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วเห็นกับผู้หญิง นั่นละอะไรนะ ท้ายชายกระโปรง <laughs> เริ่มชินแล้ว อย่างว่าคนนั้นนะก็ไปก็ค่อยๆชินไปเอง ก็เนี่ยฮะภาษาจีนก็ผมก็ไปก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านโจ แล้วก็ที่ไปส่งที่ไปเข้า ที่ไปเข้ามัธยมหนึ่งได้เนี่ย ที่โรงเรียนนั่นน่ะ ก็สำนักนายกก็ส่งไป ใช้ชื่อสำนักนายกส่งไป นักเรียนก็แปลกใจว่าไอ้นี่เป็นใครมาจากไหน แล้วมีผมคนเดียวที่มีรถมาส่ง คนอื่นต้องขี่จักรยานบางนั่งรถเมล์มาอะไรเงี้ย ก็ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้อย่างว่าเราเด็กเราก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ เนี่ยภาษาจีนผมก็เริ่มรู้มาอย่างนี้แต่ผมรู้ภาษาจีนเนี่ยทุกท่านที่มานี่ถ้าผมคิดว่าน่าจะรู้ภาษาจีนกันหมดพวกท่านนี่เป็นคนเก่งจริงๆต้องชมตัวเองนะครับ โทษภาษาจีนไม่ง่ายนะยากที่สุดในโลก ต้องบอกว่ายากที่สุดในโลก เพราะไม่มีแล้วครับภาษาไหนที่มันจะมานั่งจำกันอย่างนี้จะขีดดึงแต้มมึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอง ถ้าเรา จำตัวนี้ไม่ได้อ่านไม่ออกนะ ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมกออากามันยังอ่านเป็นกาออกมาได้ไม่รู้กาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ นะแต่อ่านออกมาได้ออกเสียงมาได้แต่จีนไม่มีเลย ถ้าคุณไม่รู้ตัวนี้คุณก็อ่านไม่ออก เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกท่านก็น่าจะภูมิใจแล้วครับ ว่าแหมท่านมาเลือกเรียนภาษาจีนนี่ถือว่าเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลก สำหรับผมนั้นก็ ถูก เหมือนกับถูกบังคับให้เรียนน่ะไปจริงเราไม่ได้นั่นเท่าไหร่หรอกใช่ไหมเขาเข้าไปแล้วนี่ไอ้ความที่ชอบสนุกตอนนิสัยผมเด็กๆก็ชอบล้อเลียนกับเขาอะไรเงี้ยมันก็ ดีฮะไอ้เรื่องมัมคลีลูกหมาป่านี่ดีมาก ต้องพยายามให้เขาไปคลุกกับเขาอยู่อย่างนั้นนะฮะแล้วมันเป็นเร็วฮะ เนี่ยพวกท่านไปศึกษาในเมืองจีนตอนเนี้ย ผมอยากให้อย่างนี้ ก็นี่ผมส่งลูกไปไม่เอาลูกอย่าไปอยู่กับพวก ฝรั่งต่างประเทศไม่เอาไปอยู่กับพวกคนจีน หอพักก็ถูกกว่า นะ อย่าไปอยู่กับพวกอะไรต่างประเทศเดี๋ยวกันฝรั่งนี่เฮาว่าเฮานี่เฮาผู้เฮาอะไรเงี้ยอย่าไม่เอา นะ
ค่ะ
ครับเนี่ยก็เรื่องภาษาจีนก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ของผมครับเชิญครับ
คืออยากจะเรียนถามคำถามแล้วก็ทัศนะของคุณวันวัยอะค่ะคือ
เดี๋ยวเขาไม่ค่อยได้ยินนะ
ตาม คือ อยากจะเรียนถามคำถามแล้วก็ทัศนะความเห็นของคุณวันวัยอะค่ะว่า อย่างตามกระแส การเมืองสังคมของจีนในปัจจุบันนี้แล้วจะ คือมันเป็นภาพตรงข้ามกับที่คุณวันวัยพูดถึง สังคมจีนสมัยที่เพิ่งปฏิวัติจีนใหม่อะค่ะซึ่งจุดนี้ สามารถพูดได้ไหมคะว่าเป็นจุดบกพร่องคือมันเริ่มมาจากตอนเปิดประเทศของเติ้งเสี่ยวผิงอะค่ะ แล้วก็ อย่างกรณีปลด ผู้นำเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของฉงชิ่งปัวซีไหลอะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ รู้สึกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็น มันสะท้อนปัญหาพรรคการเมืองคอมมิวนิสต์ของจีน ที่เลวร้ายหรือเปล่าคะคือถ้าเกิดว่ากรณีปัวซีไหลคือว่าถ้าคู่กรณีของแกซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเนี่ยไม่แจ้นไปแฉคล้ายๆกับ เสาไส้ที่กงสุลสหรัฐกงสุลอเมริกาในเฉิงตูเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์ก็จะไม่ทำอะไรคือไม่ปลดผู้นำใหญ่สองคนนี้ซึ่งปัวซีไหลเองนี่ก็ จัดเป็นผู้นำระดับ ที่เรียกว่า คือแกก็เป็นลูกท่านหลานเธอแล้วก็กำลังจะเข้า คณะกรรมการประจำของโปลิตบูโรอะค่ะ แล้วก็คือคุณวันวัยคิดว่า ปัญหาจีนตอนนี้เนี่ยมันถึงขีดสุดหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในตอนที่ปิดประชุมรัฐสภาของจีนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นายกเวินเจียเป่าก็บอกว่า จีนเนี่ยต้องปฏิรูปการเมืองถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะ
อืม
ฉุดให้เศรษฐกิจเนี่ยล้มคลืนลงมาได้อันนี้ก็เลยอยากถามทัศนะดูอะค่ะ
ผมเห็นด้วยกับท่านวนเจียเป่านะฮะ ที่ว่าถ้าเราปล่อยเมื่อกี้ผมก็พูดไปแล้วนะฮะว่าถ้าปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดจิงกังซานภาคสองได้ นะฮะเพราะว่าปล่อยให้ประชาชนยากจนมากแล้วปล่อยให้ คนรวยมันไปอยู่เป็นกระจุกเป็น ก้อนหนึ่ง อย่างเงี้ยแล้วคนจนแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้เราก็รออยู่ว่า คือตอนนี้นะฮะหมายความว่าที่ การต่อสู้ภายในพรรคเนี่ยของคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมันมีมาตลอด นะเพราะคนเขาเยอะ สมาชิกพรรคเขาเยอะเหลือเกินขนาดของเราไม่เท่าไหร่ก็ยัง หลายก๊กเลยนะฮะและในจีนนั่นน่ะ คนตั้งเยอะขนาดนั้นนะผมก็คิดว่าเขาก็มีกันอยู่เรื่อยแต่ว่าปัญหาว่าใครที่จะคุมเสียงข้างมากได้มากกว่าเนี่ยนะคุมเสียงข้างมากเนี่ย อันนี้สำคัญ ก็ แบบการปลดฟูจิหลายเนี่ยเขาก็คือการเมืองเนี่ยผมว่า ไม่รู้นะผมมาจนอายุป่านนี้แล้วฮะ เวลาเขาจะ ฆ่าเราเนี่ยเขาบอกในฐานะเราเป็นคอมมิวนิสต์บ้างเป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่เป็นอะไรจะเอามึงเข้าคุกท่าเดียวละว่างั้นเถอะนะแต่เราเป็นจริงหรือเปล่า โอ้โหพ่อผมกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์เนี่ย7 ปีในตารางนะ ต้องต่อสู้ในศาลนะ ถึงจะรู้ว่าเราไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเมืองจีนก็เหมือนกัน นะในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาดีหน่อยเท่านั้นนะเพียงแต่ว่าแต่สมัยนู้นสมัยนี้ผมถึงบอกผมไม่เคยถนัดไง นะ <laughs> ผมไม่เคยถนัดเพราะสมัยนู้นนะ ผมรู้เลยว่าเป็นยังไงแต่ว่าสมัยนี้เนี่ย เล่นกันทุกอย่างไม่ถูก นะซึ่งบางที ลูกผู้ใหญ่ แต่ก่อนนะลูกผู้ใหญ่นั่งรถเมล์เดี๋ยวนี้ลูกผู้ใหญ่นั่งรถเบนซ์ นั่งเฟอร์รี่ นั่งใช่ไหม นั่งอะไร โกโก้ทั้งนั้น นะอย่างเงี้ยแล้วประชาชนก็เห็นแล้วก็จะรู้สึกยังไง ใช่ไหม สมัยนู้นไม่ได้เลยนะดูที่ท่านโจท่านเมาท่านใครๆตายไปแล้วไปแต่ตัว ไม่ได้ทิ้งบ้านไม่ได้ทิ้งสมบัติพัสถานอะไรไว้ให้ลูกหลานเลยวันวัยก็ไม่เคยได้รับสตางค์จากท่านเลยจะไปขอแบ่งมรดกบ้างก็ไม่ได้ ไม่เคยมีแต่ชื่อเสียงเกียรติยศอย่างเดียว เนี่ยคนถึงบอกคนสำคัญที่สุดในผู้นำเนี่ยเขาคนจะมาเป็นนักประเทศที่เจริญได้เนี่ย คนที่อยู่ในวงการคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่เสียสละจริงๆนะฮะไม่ใช่เดี๋ยวนี้ทุกคนแย่งกันพอจะตั้งรัฐบาลก็แย่งกันเป็น ใช่ไหม สมัยนู้นมีแต่จะลาออกกันงานหนักเหลือเกิน ใช่ไหมนี่มันเพราะอะไร ใช่ไหม อันนี้ผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของ ปูซีไลอะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ก็เดี๋ยววันหน้าก็ต้องโดนเรื่องอื่นเพราะว่าเราปูซีไลเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่ ค่อนข้างจะ ตรงข้ามมาครับไปอยู่ทางด้านวนเจียเป่ามาก นะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าจะถามว่าเมืองจีนจะยุ่งอีกไหมเนี่ยผมว่ามันยุ่งแน่ถ้าไปอย่างนี้แบบที่ผมบอกเนี่ยแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้น นี่ผมพูดแบบไม่ต้องเกรงใจนะว่าแหมจีนเขาก็เคยเลี้ยงดูเรามาอะไรที่ว่าถูกต้องผมก็สนับสนุน ก็ผมนี่ก็สู้กับประธานเหมามานะไม่ธรรมดานะ <laughs> บางทีก็สู้ยังไงก็ผมไม่เห็นด้วยการปฏิวัติใหญ่ทางวัฒนธรรมอ่ะ ก็เราปฏิวัติมาก็เพื่อจะให้ประชาชนมีความสุข ใช่ไหม นี่ปฏิวัติมาเพื่อจะให้คนมีความทุกข์ ใช่ไหมไม่ได้ต้องอดต้องนั่นต้องพยายามต้องเสียสละต้องอะไรแล้วไอ้เสียสละคนมันก็เสียสละได้แต่มันก็ต้องมีขีดจำกัดอดทนมันก็อดได้ ให้ขีดจำกัดเขาสิเอาแค่นี้นะ นั่นไปให้เขามากๆมันไปให้เขาเสียสละมากๆนั่นมากๆมันก็ไม่ถูก คนมันก็ต้องต่อสู้ อย่างว่าเขาบอก มีความกดที่ไหนความดันที่นั่นก็ต้องมี เพราะฉะนั้นถ้าผมจะมองสภาพของประเทศจีนเนี่ย ผมคิดว่าเราก็ต้องมองแบบนี้นะคือยังไง ก็ยังเป็นเรื่องการเมือง ใช่ไหม พ่อผมเป็นทั้ง CIA เป็นทั้ง KGB เรื่องไม่รู้เป็นอะไรแน่ เวลามาคบกับจีนก็บอกว่า ไอ้นี่พวกจีนพวกคอมมิวนิสต์ ใช่ไหม ตอนอยู่กับ เป็น CIA ตอนอยู่ที่เป็นมิตรดีกับอเมริกา นายสังเป็น CIA จีนว่าในสังเป็น CIA ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่า ไอ้เรื่องการเมืองนี่ไม่รู้นะผมมาจนถึงอายุขนาดนี้แล้ว ผมก็มองการเมืองเป็นอย่างเงี้ย คือจะไปเชื่อเลยเวลาเขาบอกว่า ไอ้นี่ผิดไอ้นี่ลงโทษโดยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คุณท่านปรีดีเนี่ยท่านพูดกับผมคำหนึ่งอันนี้ซึ้งมากนะท่านบอกว่า วัยเราจะ วิพากษ์วิจารณ์คน จะว่าร้ายคนเนี่ย ต้องให้มีหลักฐานนะ แต่ชมคนไม่เป็นไร ชมที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องมีหลักฐานก็ได้แต่ว่าถ้าแต่ต้นคนเนี่ย ต้องหาหลักฐาน ต้องเอาหาความจริงให้เขาต้องให้เขาพิสูจน์ได้การเมืองรู้สึกจะไม่มีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คงคิดผมคิดว่าก็เหมือนกันแหละครับ เราไม่รู้ความจริงเขาตอนนี้ข้างในเขาขัดแย้งกันขนาดไหน ใช่ไหมเราไม่รู้เพราะเมืองจีนมันมี อันหนึ่งว่าวินัยเหล็ก ของพรรคเนี่ยก็มาพูดมากไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พูดกันเยอะแล้ว พอฟังกันได้ใครพวกใครใครพวกใครเราก็พอรู้แล้ว มีอีกไหมฮะ
คือหนูอยากทราบเกี่ยวกับสถานภาพ ทางศาสนาในช่วงยุคสมัยนั้นนะคะเพราะว่าคือความเป็นเอเชียกับศาสนาค่อนข้างผูกพันกันค่อนข้างมากในชีวิตประจำวันแต่ว่าหลังจากเกิดการปฏิวัติทางวัฒนธรรมพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะประชาชนแล้วก็คือให้ความเคารพ ยึดมั่นในทางพรรคคอมมิวนิสต์มากเลยอยากทราบว่าคือทางพรรคเนี่ยแบบ มีการทะนุบำรุงศาสนาหรือว่าอะไรคือความเป็นศาสนาอะไรเงี้ยยังคงมีอยู่ไหมประชาชนแบบ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับยังคงไปวัดไปวาอะไรอย่างงี้อยู่บ้างหรือเปล่าอะค่ะอยากทราบอะค่ะ
อ๋อทางด้านศาสนานี่ก็ คือต้องให้รู้ว่ายังไง <laughs> คอมมิวนิสต์เขาคงไม่เอาศาสนาหรอก เขาก็ต้องเอาลัทธิเขานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องศาสนาจะเฟื่องฟูในประเทศจีนเนี่ยผมว่ายาก นะฮะปากก็พูดกันได้นะเราให้ความอย่างนั้นอย่างนี้ให้ความเท่าเทียมกันอะไรที่จริงมันไม่เท่าเทียมหรอก จริงๆแล้วมันไม่เท่าเทียม นะเพราะฉะนั้น เรื่อง ศาสนาเนี่ย เดี๋ยวนี้ เริ่มหนักขึ้นแล้วในเมืองจีนเริ่มดีขึ้น นะนี่ดีไม่ใช่อะไรผมว่ามันก็เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ใช่ไหมใช้ศาสนาเนี่ย หนึ่ง เป็นเครื่องหากินมั้ง ใช่ไหม เนี่ยบางทีเนี่ยพวก สาวกทั้งหลายนี่บางทีก็ จิตใจไม่ก็เป็นอย่างนี้ก็มีนะ ใช่ไหมหมายความว่าตอนนี้ให้ทำ แต่ก่อนนะสมัยผมไม่มีนะฮะจะไปพระก็ต้องทำงาน พระอยู่ในวัดก็ทำงานแต่เขาไม่ได้ ไปรังแกไปอะไรหรอกนะฮะแต่ก็ ในหนังสือนี่ก็มีเขียนว่าที่ไปเยี่ยมเมืองจีนนะครับพวกพระก็ไปเห็นเขาก็มีพุทธสมาคม เจ้าผู้ชูก็เป็นนายกสมาคมเจ้าผู้ชูนี่เขาก็ดังนะเรื่องศาสนาเนี่ย ท่านก็ดังมาก ก็เป็นนายกสมาคมแต่พระของเขาเนี่ยมันถูกจำกัดโดยภายนอกไม่รู้ จำกัดโดยเช่นว่า <laughs> ไม่มีใครไปใส่บาตร <laughs> พระต้องทำ หาซื้อกันเอง ไม่มีเช้าก็มาก็เดินอุ้มบาตร ไปให้ใครตักบาตรไม่มี ทำไมนู้นเขาถือว่าใครไม่ทำงานก็ไม่ต้องกิน คอมมิวนิสต์ก็เหมือนกัน <laughs> ถ้าไปทำงานอยู่บ้านก็ไม่ต้องกิน นี่เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยตอนนี้ศาสนาตอนนี้ดูเดี๋ยวใช่ไหมเราไปเมืองจีนจะเห็นนะตอนนี้เยอะเลยวัดเปิดโอ้ ทำอย่างดีอะไรเพื่อจะให้คนเข้าเอามีทำ โฆษณาบางทีเป็นเรื่องหาเงินก็มีอ่ะใช่ไหมฮะ เอาชื่อวัดเอาอะไรมาแล้วก็โอ้ให้คนไปทำบุญนี่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแต่ก่อนมาต้องโยนแต่ก่อนมีใครไปโยนเหรียญลงไอ้ท่านถ้าโยนแล้วจะได้กลับไปอีกอะไรอีกใช่ไหม เขาก็เริ่มใช้เอาอย่างเงี้ยศาสนาแต่ไม่ใช่ว่าเอามาทำเพื่อว่า นับถือหรือว่าอะไรก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทำเพื่อว่า เพื่อหาประโยชน์ ในการที่จะดึงเงินเข้าประเทศบ้างจะดึงอะไรเข้าอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าผมคิดว่าแบบสมัยก่อนเขายังดีกว่าว่ากันตรงๆเลยดีกว่า กลับมาทำทั่วทำท่า แต่งหน้า ให้มันสวยๆนะฮะ แต่ว่าเบื้องหลังอ่ะมันก็มีไว้เพื่ออันนี้
อาจารย์อยากจะทราบอยากจะถามอีกสองคำถามนะคะอยากทราบว่าตอน
อะไร
ท่านมีความรู้สึกประทับใจใน ท่านตัวเอินหลายยังไงอะค่ะ ที่ตรงจุดไหน ในเรื่องส่วนตัวของท่านนะคะแล้วก็คำถามที่สองคือในช่วงหลายปีนี้ที่ประเทศไทยวุ่นวายอยู่นะคะท่านคิดว่ามีความคล้ายคลึงกับประเทศจีนในยุคนั้นหรือเปล่าคะในช่วงสมัยนั้นที่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันบ้าง
เรื่องท่านโจเอ็นไหลเนี่ยนะ คือว่า ผมชอบท่านก็ตรงที่ว่าหนึ่ง ท่านเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว พูดจาเป็นมีหลักเป็นฐานดี ท่าทางสง่างามนะฮะแล้วก็ มี ใจใหญ่ นะท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเพราะงั้นนะ ท่านเคยสอนผมว่า คุณมาเรียนที่เมืองจีนนะ จีนเนี่ย ยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่เจริญนะ ยังไม่พัฒนา ยังประเทศที่กำลังจะเริ่มก้าวเริ่มขึ้นไปสู่ความเติบโตเนี่ยตั้งแต่ต่างต้านะค่อยๆเริ่มขึ้นมา ก็ จีนเนี่ย มีทั้งส่วนดี และส่วนไม่ดี เพราะฉะนั้น คุณไปเรียนที่เมืองจีนเนี่ยคุณก็ต้องเรียนเอาแต่สิ่งที่ดีไปสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเอาไป นะเนี่ยก็แสดงว่าท่านก็เป็นคนใจใหญ่อะ ใช่ไหมให้รู้ว่าไม่ใช่สอน มากินข้าวฉันนะต้องรู้จักบุญคุณฉันละไม่มี ไม่เคยพูดเลย คุณเรียนเสร็จแล้วกลับไปประเทศคุณ คนจีนเนี่ยเวลาหน้าหนาวเขาใส่เสื้อนวม ใส่เมียนอี นะฮะ แต่ว่า เมืองไทยอ่ะคุณกลับไปเมืองไทยแล้วคุณจะเอาเมียนอีเนี่ยไปให้คนไทยใส่นะไม่ได้นะ ท่านก็สอนว่ากลับไปแล้วแล้วก็ท่านอยู่ที่นี่ เราเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูพวกเธอเนี่ย พวกเธอก็ ถ้าจะคิดไม่ต้องมาตอบแทนบุญคุณอะไรถ้าคิดจะตอบแทนบุญคุณจีนก็ ขอให้เป็นตัวสะพานเชื่อมมิตรภาพไทยจีนก็แล้วกันอย่างอื่นไม่ต้อง จีนมีคนพอแล้ว นะ ต่างๆเหล่านี้ท่านโจนี่จะสังเกตนะครับว่าใครไปพบท่านเนี่ยออกมาเนี่ยแม้กระทั่งศัตรูก็ต้องยอมสู่ฮกท่านนะ ยอมรับหมด คิสซิงเจอร์อะไรเข้าไปเจอเข้าไปพบทีหนึ่งนิกสันอะไรเจอกันก็ออกมาก็มีแต่สรรเสริญท่านโจนี่เป็นผู้ใหญ่จีนเป็นผู้นำจีนที่มีเพื่อนมากที่สุดนะตั้งแต่พระราชาลงไปจนถึงยาจก ท่านมีหมด แบบผมชื่อในวันวัยเนี่ย ไปรู้จักกับโจได้ยังไง ถ้าโจไม่มีเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างหรือว่า เป็นคนถือเนื้อถือตัวหรือว่าเขาเป็นเห็นกันฉันนี่จะนายกนะ ใช่ไหมแกมันเป็นใครอย่างเงี้ย เรียกว่าคงจะได้เห็นแต่รูปแค่นั้นเอง นะ อันนี้คือความดีของท่านโจแต่อย่างว่าท่านก็ ผ่านชีวิตมามากอ่ะท่านรู้นะว่าเราหรือเราไปเนี่ยท่านก็กำชับ ลูกน้องท่านนะบอกว่าดูแลเขาเนี่ย บอกผมอายุ18แล้วเขาโตแล้วนะคุณอย่าไปว่าเขาไม่ได้นะตอนนี้ต้องขอความเห็นเขา ไม่ใช่ไปว่าเขา ท่านบอกให้ขอความเห็น อะไรที่ จะมีอะไรแล้วก็ไปขอความเห็นเขาหรือว่า คุณไปทำอย่างเงี้ยดีไหมขอความเห็นที่ ถูกไหมควรไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปถึงไปว่าอย่าทำอย่างนี้สิ ไม่ได้ ก็ดีฮะเป็นผู้ใหญ่ ผมดูผู้นำจีนสมัยต้นๆเนี่ยผมคิดว่าน่านับถือมาก น่านับถือมาก ซึ่งแต่ก่อนสมัยนู้นผมพูดอย่างนี้ผมก็ตายแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เราพูดได้แล้วนี่แหละครับคือความจริง50 กว่าปีถึงได้พูดอย่างนี้ถึงได้มาชมท่านโจสักทีหนึ่ง แต่ก่อนผมไปชมเมื่อ50 ปีที่แล้วผมไปชมอย่างนี้ก็ผมก็นอนคุกนอนมุ้งใส่บัว นี่นะฮะบางทีความจริงเนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ก็ต้องอดทนอันนี้คนจีนผู้นำจีนสมัยนู้นเขาก็ เรื่องนี้เขาเก่งมาก ต้องยกให้เขาละ ครับ
ครับก็ขออนุญาตถามอาจารย์วันไวสัก3ประเด็นนะครับ ข้อแรกคืออันนี้ผมเคยได้ยินมานะครับว่าเคยมีบางคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนและตัวประธานเหมาว่า จริงๆแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนและตัวประธานเหมาก็ เนื้อโดยเนื้อแท้แล้วไม่ต่างอะไรกับฮ่องเต้ของราชวงศ์ใหม่ เพียงแต่ประธานเหมาเป็นฮ่องเต้ที่ไม่ได้สวมชุดมังกรและไม่ได้ประทับอยู่ในวังต้องห้ามเท่านั้นทีนี้อยากจะถามว่าอาจารย์วันไวมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้ยังไงบ้างข้อ2คือ เกี่ยวกับนโยบาย4ทันสมัยของท่านโจอะครับอยากจะทราบว่า ท่านโจให้ความสำคัญกับ ความทันสมัยในข้อไหนมากสุดใน4สมัยนี้ แล้วก็ข้อ3ก็คือ อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างครับว่าในอนาคตถ้าสีจิ้นผิงได้ขึ้นมากุมอำนาจต่อจากหูจินเทาแล้วการเมืองจีนจะ เดินไปยังไงต่อไปในอนาคตครับ
ขอบคุณนะ ก็ แหมผมก็ บางทีถาม3ข้อ <laughs> มัน ถ้าเป็นคนอายุมากๆอย่างนี้กรุณาสักข้อหนึ่งก่อนแล้วก็หยุดพักแล้วพอตอบเสร็จแล้วก็อีกข้อนึง ทีเดียว10 ทีเดียว10ข้อเลยผมก็จำไม่ได้
ครับครับ
อ๋อ
งั้น
คือประธานมาเอาที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก่อนนะฮะเอาฮ่องเต้ประธานเหมาเป็นฮ่องเต้หรือเปล่าเนี่ย
ข้อ ครับผม ครับ
จะว่าฮ่องเต้เนี่ยผมก็ว่า ได้แต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบฮ่องเต้แบบประเภทที่ว่า เริ่มมาตั้งแต่เด็กๆหรืออะไรเงี้ยนะฮะเป็น รัชทายาทสืบทอดกันมาอย่างนั้นก็ไม่ใช่ คือว่าประธานเหมาเนี่ยกว่าจะผ่านการ รับรองจากพรรค หรือรับรองจากประชาชนเนี่ยชีวิตท่านนี่เราต้องยกให้นะ ผมยอมเหมือนกันผมเชื่อว่าแล้วว่าแม้กระทั่งผมหรือว่าหลายคนก็คงทำไม่ได้ ท่านเป็นนักปฏิวัติเต็มตัว ใช่ไหมลูกเมียหมดเลย ถูกฆ่าถูกไปตายในสนามรบตายอะไรหมดเลยนี่คิดดูนะ เป็นเราได้ไหม ฆ่าเมียเราตายไปคนหนึ่งเราก็แทบจะไม่อยากปฏิวัติแล้ว ใช่ไหมนี่คนที่สองคนที่สองก็เอาปนูนพักส่งไปอยู่รัสเซีย ใช่ไหมคนที่หนึ่งตายมายังสาวอยู่เลย ใช่ไหม เขาผ่านชีวิตมามากเหลือเกินที่ว่าเสียสละให้ประชาชนเนี่ย นะน้องก็ตายถูกฆ่าตาย ลองไปศึกษาประวัติประธานเหมาดูนะฮะ จะได้เห็นว่า เหลืออยู่จริงๆตอนนี้ก็จะไม่เหลือแล้วด้วยหลานเนี่ยหลานก็เพิ่งตายไปเหมาอะไรอันสินอะไรเนี่ยนะ ผมคิดว่า เขา ทุกคนตอนนี้ในเมืองจีนเนี่ยยอมรับอยู่อันนึงว่าเหมาคือเทวดา ไม่ใช่คน他是人他是神นะ不是人 เขาพูดกันอย่างนี้แทบทุกคนนะเพราะว่าประธานเหมาเนี่ยแม้กระทั่งตายอะไรไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีรูปตังเงินทองอะไรก็ยังมีรูปประธานเหมาอยู่ นะฮะ แต่ว่าเด็กสมัยนี้เขาก็กับประธานเหมานี่เขาก็ ยังว่าความสบายเข้ามาความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอะไรเข้ามาต่างๆเขาก็ลืมบทว่า ประธานเหมาเนี่ย ที่จริงแล้วก็ท่านเติ้งเสี่ยวผิงก็ยังบอกว่าเราต้องแบ่งนะ เหมาเนี่ยช่วงที่ดีก็มี ช่วงที่เสียก็มี แล้วก็ท่านพวกท่านนะอย่าให้ผมอยู่ในตำแหน่งนานๆเหมือนเหมา เพราะว่าแก่แล้วเนี่ยบางทีมันก็สมองก็เปลี่ยนแปลงไปได้ใช่ไหมฮะไม่ใช่มีจุดยืนแบบเดิมแล้วอะไรแล้วเนี่ย แล้วก็ยกย่องกันอยู่เรื่อยแล้วก็ โทคนเรา